อยากได้ Altis ปี 18 ราคาประหยัด แนะนำคันนี้นะครับ 1.6 รุ่น G ได้ปี 2018 ทะเบียน 4823 เนี่ย ราคา rate นะครับ เพียงแค่ 419,000 นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,100 เป็น rate ผ่อน 7,100 ที่ไมล์น้อยที่สุดนะ เลขไมล์ประมาณ 130,000 เฉลี่ยใช้งานต่อวันสักวันละ 70 กิโลนะครับ คลิปนี้นะ ใครกำลังสนใจ Altis ผ่อนประมาณ 7,100 ได้ปี 18 นะครับ มีกุญแจสำรองครบๆนะครับ แบบนี้นะผมเช็คให้ละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลย เป็นรถปลดระวางของบริษัทพัทละนะครับ มือเดียวนะ รถมือเดียวปลดระวางมาแบบนี้ผมเช็คให้ละเอียดแกะยางต่างๆ ให้ดูครบๆเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลย คันนี้ซื้อได้สภาพสวยสมบูรณ์ รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางมีกุญแจสำรองครบๆฟรีดาวน์ผ่อน 7,100 สนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจ Altis มือ 2 ทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา 1 ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะครับ คลังรถมือ 2 มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้มากกว่า 450 คัน ถ้าสนใจ Toyota Altis มือ 2 เนี่ยเรามีมาสัก 50 กว่าคันนะตอนนี้ คันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคันที่คุ้มค่า สวยเดิมนะเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ ข้อดีของรถหน่วยงานพูดกันทุกคลิปอยู่แล้วนะครับ ประวัติตรวจสอบได้ที่มาที่ไปตรวจสอบได้ชัดเจนนะครับ ต้องเข้าศูนย์ทุกหมื่นกิโลนะครับ แล้วก็เคลมประกันป.1 จากศูนย์จากห้างนะครับ เท่ากับว่าเราจะเช็คประวัติของรถได้สบายใจนะครับและทุกคันที่เพชรยนต์นะครับคันรถเข้ามาไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์ไม่มี เล่มชำรุดสูญหายนะครับ พี่ๆซื้อรถมือสองบางทีนะ ซื้อกับเราสบายใจได้นะครับ ใช้งานต่อได้อีกหลัก10 ปีสบายๆนะครับ อย่างคันนี้นะครับ Altis 1.6 รุ่น G ได้ปี 2018 คันนี้ผมเช็คทั้งบริษัทเลย สวยคุ้มที่สุดนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ rate ของเขานะ ราคาเพียงแค่ 419,000 ได้ปี 18 1.6 รุ่น G นะครับ และเลขไมล์นะครับ เพียงแค่ประมาณสัก130,000เลขไมล์130,000เฉลี่ยใช้งานนะครับ ก็ประมาณเฉลี่ยใช้งานต่อวันนะครับ เพียงแค่วันละประมาณสัก 70 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะ เหมือนเราขับไปทำงานคันละประมาณสัก 30 กว่ากิโลนะครับ รถประมาณนี้นะ รถ 5 ปีวิ่งประมาณ130,000นี่ถือว่าปกตินะครับ เฉลี่ยใช้งานต่อปีก็สักประมาณปีละ 20,000 โลนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์ตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนนะ แล้วราคาต่ำกว่าป้ายแดงเกิน 50% นะครับ ป้ายแดง 869,000 วันนี้นะครับ 419,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,100 นะครับ ราคาย่อมเยา และที่สำคัญคันนี้มีกุญแจสำรองครบๆด้วยนะ ไม่ต้องไปทำใหม่ ไม่ต้องไปทำเองนะ ประมาณ 4,500 คันนี้มีกุญแจสำรองให้เลยนะครับ ถ้าอยากได้ Altis ราคาย่อมเยาฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,100 นะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ พนักงานบริษัทรับราชการรัฐวิสาหกิจค้าขาย อาชีพอิสระออกรถได้ทักไลน์หาผมเดี๋ยวผมดันเคสให้นะครับ ทักไลน์หาหรือโทรหาที่เบอร์ 0659513374 ครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันเลยนะครับ กระจังหน้าแบบสปอร์ตแบบนี้นะครับโฉม Minor Change ปี 17 ถึงปี 18 นะครับ นี่กระจังหน้าแบบสปอร์ต มีไฟ daylight นะครับ เป็น 1.6 รุ่น G นะครับโฉมแรกที่มีไฟ daylight โคมไฟ multi-reflector นะครับกรอบโครเมียมสวยๆเลยนะครับกันชนหน้านะครับสีเดียวกับตัวรถนี่สีบรอนซ์เงินนะลากยาวจากซ้ายไปขวานะครับแล้วก็ตรงนี้นี่ให้ดูนะครับสันเหลี่ยมคมของตัวฝากระโปรงสวยๆเลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้อย่างแน่นอนนะเดี๋ยวเรามาดูโป่งซุ้มล้อฝั่งนี้นี่แนบชิดสนิทนะครับ ตัวล้อนะครับได้ล้อแม็ก16 นิ้วเดิมๆแท้โรงงานนะสวยๆไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะครับ แม็กดำเงาปัดโครเมียม มีดิสเบรกให้ทั้ง4ล้อ ยางได้เป็นปี 21 นะครับเดี๋ยวผมเช็คสะพานยางนะก็ใช้งานได้เยอะอยู่นะนี่ครึ่งข้อนิ้วต้องมีนะครับแบบนี้ กระจกพับข้างนะครับและปรับไฟฟ้าได้นะกระจกพับข้างและปรับไฟฟ้าคืออะไรก็คือเป็นแบบออโต้นะครับปลดล็อกรถมันกางออกเองนะครับล็อกรถมันพับเก็บเองนะค่อนข้างจะสะดวกเลยไม่ต้องมาไล่กดปุ่มนะครับเป็นแบบออโต้แล้วนะครับสันเหลี่ยมคมนะครับด้านข้างประตูรถนี่ผมยืนห่างออกมาสัก2เมตร3เมตรนะครับสันเหลี่ยมคมสวยๆนะครับไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้ก็ไม่เลท419ผ่อน 7,100 นะผมมองว่าคันนี้คุ้มค่าสุดแล้วนะคุ้มค่าคุ้มราคาสนใจทักไลน์หาผม 0659513374 นะครับ ส่วนซื้ออัลติสนะครับหรือสนใจอัลติสทักไลน์หาผมได้ยินดีให้คำปรึกษานะครับขายมาแล้วนะไม่ต่ำกว่า400คันนะครับขายมาแล้วไม่ต่ำกว่า200คันนะชำนาญการเฉพาะรุ่นเฉพาะด้านนะครับแล้วผมนะผ่านการอบรมและตรวจสภาพรถมือ2อย่างมืออาชีพมานะครับมีใบ certificate นะครับสบายใจได้ผมเช็ครถให้นะครับเหมือนผมซื้อเองเลยนะเช็ครถให้เหมือนผมซื้อเองและอย่างถ้าเป็นปี17ขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวผมมี Apple Auction มาตรวจรถให้อีก274 จุดนะ274 จุดมีอะไรบ้างนะบอดี้รอบคันแบบที่ผมกำลังเช็คอยู่นะครับแล้วก็ภายในห้องโดยสารระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์และที่สำคัญขาดไม่ได้คือโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม Apple มาตรวจให้ฟรีนะมูลค่า 3,500 บาทนะครับสบายใจได้ไว้ใจได้ซื้อรถมือ2ซื้อทั้งทีซื้อกับเพชรยนต์ซื้อทั้งทีซื้อกับเป็กนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะสำหรับ Altis มาเดี๋ยวเราให้ดูนะครับไฟท้ายนะแบบ light guiding นะครับเต็มระบบแบบนี้โครเมียมปัดเงานะครับตั้งแต่ซ้ายไปขวา ครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบๆนะโลโก้ 1.6 รุ่น G อะไรเงี้ยอยู่ครบๆเปิดท้ายได้ไฟฟ้านะครับท้ายเนี่ยเปิดได้3ที่นะก็คือท้ายตรงนี้แล้วก็ที่กุญแจรีโมทนะครับแล้วก็ที่สลักนะครับด้านคนขับนะครับหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับนะครับเช่นเดียวกับสปอตเมนอาร์คต่างๆซีลซิลิโคนนะครับซิลิโคนสปอตเมนอาร์คนะแล้วตรงนี้นะครับไฟท้ายแท้เดิมนะของไทยโคอิโตะแบบนี้ นะซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้ตามหาเป็นย่นรูระบายอากาศด้านบนนะ4รูอยู่ครบๆไม่มีโป๊สีไม่มีทำใหม่นะครับซื้ออัลติสมือ2บางทีซื้อกับเป็กเพชรยนต์นะคันรถมือ2คุณภาพเกรด A ให้พี่รับชมเลือกใช้กันแบบนี้ทุกวันนะครับนี่หัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับนะกระจกหลังเดิมแท้นะครับสปอตเมนอาร์คต่างๆแล้วตรงนี้นะห้ามสีเงาๆเลยนะถ้าสีเงาๆมันทำมาแบบนี้ด้านๆนะเดิมแท้โรงงานนะเป็นรอยสปอตเมนอาร์คที่ robot ยิงแบบนี้ นี่ครับไฟท้ายแท้เดิมไทโคอิโตะเดี๋ยวเรามาดูคันหลังกันคันหลังตรงๆนะครับสวยสมบูรณ์นะครับสปอตเมนอาร์อยู่ครบๆแบบนี้ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับ3310ต่างๆอยู่ครบๆเลยนะไฟท้ายฝั่งนี้ก็แท้เดิมนะครับไทโคอิโตะนะครับพรมสักหลาดอยู่ในสภาพดีนะครับ มาดูด้านล่างกันบ้างนะครับยางสำรองนะไม่เคยแตะพื้นโลกนะครับของโยโกฮาม่านะอันนี้คือมีจุดแดงๆแบบเนี้ยคือมันยังไม่เคยใช้งานเลยนะครับแล้วก็เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบๆนะครับด้านหลังก็เป็นสีออกด้านๆแบบนี้นะสีด้านๆแบบนี้คือเดิมแท้โรงงานนะครับสปอตเมนอาร์คนะซีลทางมะพร้าวอยู่ครบๆนะครับอยากได้อัลติสมือสองสักคันแนะนำคันนี้นะครับโทรหาผมได้ 065-951-3374 นะครับเดี๋ยวให้คำปรึกษานะครับให้บริการนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะครับฟรีดาวได้นะยอดจัดเนี่ยธนาคารประเมินไว้ประมาณ 500,000 แต่เราขายแค่419นะครับผ่อนยาวๆได้ถึง7ปีนะครับคันนี้ฟรีดาวผ่อน7ปีอยู่ที่ 7,100 นะครับทักไลน์หาผม 0659513374 ครับมาดู body ฝั่งนี้นะโป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทสวยๆแบบนี้เลยนะครับสันเหลี่ยมคมทั้งประตูด้านบนและด้านล่างนะสวยสมบูรณ์นะครับอยากได้อัลติสมือ2สักคันราคาย่อมเยาวนะเลขไมล์ประมาณ 130,000 เฉลี่ยใช้งานนะครับเดือนละสัก 2,100 เฉลี่ยใช้งานต่อวันสักวันละ70โลนะครับไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับ rate นี้419คันนี้ไมล์น้อยที่สุดนะครับย้ำ rate 419คันนี้ไมล์น้อยที่สุดฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,100 สนใจทักไลน์หาผมได้เลยนะครับมาเดี๋ยวผมพาเข้าไปรับชมนะครับห้องโดยสารภายในกันบ้างนะข้างนอกสวยสมบูรณ์แล้วข้างหลังสวยแล้วภายในห้องโดยสารจะช้ำไหมนะเดี๋ยวผมพาไปรับชมนะครับเปิดมาเลยนี่ฟิล์มลามิน่ายังอยู่นะติดฟิล์มลามิน่ามานะครับฟิล์มแพงนะครับกระจกนะครับเป็นออโต้นะฝั่งคนขับแบบนี้ลำโพง tweeter ด้านข้างมีให้นะครับมีตรงนี้ให้ด้วยนะที่วางแก้วน้ำนะครับแล้วก็ตรงนี้นี่นะครับแอร์กลมๆแบบนี้นะครับใช้งานง่ายๆ ปรับง่ายๆนะครับกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับมี push start แบบนี้เลยนะพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังนะครับก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้ตรงนี้นะสิ่งอำนวยความสะดวกเบื้องพื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยมีให้ครบเลยนะครับเบาะแน่นๆนะเราหนุนเบาะให้แล้วนะครับเพชรยนต์ไม่ได้ขายรถเดิมๆเราเอามาปรับสภาพพร้อมใช้เก็บงานทำสปารถให้ครบๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมนะครับพาดูนะด้านเบาะคนนั่นด้านข้างคนขับนะครับก็สวยสมบูรณ์แบบนี้ เข้าไปนั่งดีกว่านะครับเข้าไปนั่งดีกว่านะไมล์แท้ไมล์เดิมนะประมาณ135,000แบบนี้นะครับก็เพลงดังแอร์เย็นแน่นอนนะครับเพลงดังแอร์เย็นแน่นอนเดี๋ยวเปิดเสียงก่อน นี่เพลงดังแอร์เย็นนะครับเสียงดังปกติขออนุญาตปิดก่อนนะครับก็แอร์ใช้เป็นแบบหมุนมือง่ายๆนะครับด้านบนมีที่เสียบ USB นะครับ AUX นะแอร์ปรับง่ายๆนะใช้อย่างนี้ทนๆนะอยู่ได้อีกเป็น10ปีนะครับก็ power outlet มีให้นะครับ power outlet มีให้แบบนี้นะชาร์จโทรศัพท์อะไรก็ว่ากันนะครับแล้วก็ตรงนี้เกียร์นะครับอัตโนมัติ Super CVT แบบ7 speed นะ change แบบ feel Shiftronic ได้แบบนี้นะครับเป็น feel manual ก็ทำได้นะ อ่ะแล้วก็กุญแจนะครับได้เป็นแบบ Smart Entry นะครับคันนี้มีกุญแจสำรองให้ครบด้วยนะครับไม่ต้องไปทำใหม่ 4,500 บาทนะด้านบนเป็นวัสดุบุนุ่มนะครับใช้งานง่ายๆนะลำโพง tweeter มีให้ Airbag มีให้7ใบคู่หน้ามีให้อยู่แล้วแล้วก็มีด้านบนนะครับเป็น Airbag ข้างแบบนี้นะกันด้านข้างนะครับเวลาชนข้างอะไรแบบนี้นะครับช่วยซับแรงกระแทกให้ Airbag มี7ใบ ด้านหน้ามี5เลยมีที่ขาคนขับด้วยนะครับนี่ครับผมให้ดูสำเนาเล่ม นี่นะครับคันนี้นะครับรถปี 18 นะครับก็เป็นรถของภัทรนะครับเป็นรถหน่วยงานภัทรที่มันปลดระวางมานะครับรถมือเดียวไม่มีผู้ครอบครองนะครับนี่รถมือเดียวไม่มีผู้ครอบครองขออนุญาตนะครับ อ่ะรถมือเดียวนะครับผู้ครอบครองไม่มีนะครับผู้ครอบครองไม่มีเห็นไหมครับอ่ะรถมือเดียวแท้แน่นอนนะซื้อที่เพชรยนต์นะครับเป็นรถหน่วยงานปลดระวางไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์ก็ไม่นะครับเพชรยนต์คันรถมือ2คุณภาพเกรด A ให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้กันแบบนี้ทุกวันนะครับอย่างคันนี้นะผมก็เช็คให้พี่ๆละเอียดนะผมไม่ได้เช็คมั่วๆนะผมผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานตรวจสภาพรถมือ2อย่างมืออาชีพมานะมีใบ certificate นะครับตรวจให้พี่แบบนี้สบายใจได้เดี๋ยว Apple มาตรวจให้อีก274จุดนะครับแล้วก่อนหน้าเนี่ยที่มันรับเข้ามาเนี่ยเราก็มีทีมจัดซื้อประสบการณ์อายุงาน16ปีนะครับ ไปดูรถไปคัดรถมาให้นะครับถึงจะเลือกซื้อมานะครับให้พี่ๆรับชมเลือกใช้กันแบบนี้ด้านหลังนะครับนั่งสบายๆนะครับนั่งสบายๆกว้างขวางนะนั่งได้3คน belt มี3อันรองรับ ISOFIX car seat เด็กนะครับใช้งานได้ง่ายๆสบายๆนะครับ อยากได้รถมือ2ไว้ใช้งานในบ้านในครอบครัวสักคันนะครับก่อนซื้อรถไฟฟ้าผมแนะนำรถน้ำมันนะชัวร์กว่านะสักคันหนึ่งนะครับแล้วก็อย่างเนี้ยพิสูจน์มาแล้วนะครับขับมา5ปีราคาลงมาครึ่งหนึ่งถ้าเป็นรถไฟฟ้าขับ5ปีราคาน่าจะเหลือแสนสองแสนนะครับก็มันเป็นเทคโนโลยีนะแต่รถน้ำมันควรมีสักคันในบ้านผมว่าคันเนี้ยเหมาะเลยนะครับเหมาะเลยนะไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปราคาลงมาครึ่งหนึ่งแบบนี้ นี่ครับที่ชาร์จโทรศัพท์มีให้นะครับตามยุคตามสมัยเนาะกระเป๋าจิงโจ้มีให้ด้านหลังนั่งสบายๆเบาะสะอาดสะอ้านติดฟิล์มลามิน่าให้แล้วรอบคันด้านหลังตรงนี้นะครับมีแอร์แบ็กให้นะความปลอดภัยโคตรดีนะผมนั่งแบบนี้หัวก็ไม่ติดนะครับสบายๆนะครับตัวเข่าก็ไม่ติดแบบนี้นะครับนั่งสบายๆเหลือเยอะๆนะครับไปกัน4คนไปกัน5คนนะไปกันทั้งครอบครัวสบายใจได้นะครับแล้วก็ผมมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก1ปีนะเผื่อรถมีปัญหานะครับใครสนใจก็ทักไลน์หาผม 065 951 3374 นะครับถ้าจะซื้อ Altis ถ้าจะดู Altis นะ ทักมาหาผมคนเดียวครบจบนะครับให้คำแนะนำประสบการณ์การขาย Altis เนี่ยเยอะกว่าใครแน่นอนนะครับไม่มีใครเยอะกว่าผมแล้วนะครับในบริษัทเพชรยนต์ทักไลน์หาได้นะหรือโทร 065-951-3374 ครับ มาเข้าสู่โหมดสำคัญแล้วโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับเดี๋ยวผมพารับชมนะหัวน็อตซอกประตูต่างๆนะแบบนี้สวยๆคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยประแจไขนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆนะอยู่ครบๆนะครับหัวน็อตคมๆไม่มีแกะไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับดึงให้ดูสปอตเมนอาร์คต่างๆสวยๆคมๆเดิมๆแบบนี้นะครับรับประกันนะครับรถทุกคันของเพชรยนต์ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์ก็ไม่นะครับสนใจก็ทักมาหาได้ 065-951-3374 นะครับเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างหลักทางด้านหลังกันบ้างฝั่งนี้นะครับคันนี้เลทนะ419นะครับฟรีดาวผ่อนแค่ 7,100 นะคันนี้คุ้มค่ามากๆนะครับตัวหนีบชุบเบาะสีอยู่ครบๆนะครับไม่มีทำสีใหม่ไม่มีรอยโป๊ถ้าเปิดมานะเจอเป็นเหมือนแบบ ปูนพลาสเตอร์นะโป๊มานะ เดินออกเลยนะครับเลิกซื้อนะครับมันโดนข้างมาหรือไม่มันก็พลิกคว่ำมานะครับแต่เพชรยนต์นะครับคันรถมือ2คุณภาพเกรด A นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์เครื่องเดิมเล่มเดิมและคันนี้รถหน่วยงานแค่มือเดียวนะครับ สนใจก็ทักไลน์หาผมได้นะคุ้มค่ามากๆคันนี้ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,100 นะครับสปอตเมนอาร์ต่างๆรูหนีบระบายตัวรูนะครับที่เขา หนีบขึ้นไปชุบเบาะสีนะครับอยู่ครบๆนะข้อต่อตัว U ต่างๆนะครับแนบชิดสนิทแบบนี้สวยเดิมนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะครับซื้อทั้งทีนะครับซื้อกับเป็กเพชรยนต์เดี๋ยวผมเช็คให้นะคันไหนไม่สวยนะไม่เอามานำเสนอพี่ๆนะครับตอนเนี้ยถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินปี18 20-30 คันมีนะครับแต่คันเนี้ย rate 419 มันจะมี rate แบบนี้419 429 439 แล้วก็445 445 มี1คันนะไมล์ 90,000 นะ 91,000 แต่ถ้า rate 419เนี่ยคันเนี้ยไมล์น้อยสุดนะครับประมาณ 130,000นะครับแล้วก็มีกุญแจสำรองด้วยนะครับครบแบบนี้ มานะครับหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีแกะไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับทางด้านบนและด้านล่างนะครับนี่ครับแผ่นเพลทนะครับเดิมๆแท้โรงงาน มาเดี๋ยวดึงด้านข้างดูนะครับเป็นรถหน่วยงานของภัทรนะครับของบริษัทภัทรนะครับที่มันปลดระวางมาสปอตเมนอาร์ต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์เป็นบริษัทประกันนะครับต้องบอกงี้รถของหน่วยงานบริษัทประกันที่เขาใช้นะครับแล้วเขาปลดระวางมานะสนใจก็ทักไลน์หาผมได้ มาเดี๋ยวส่งรูปให้ดูทางไลน์เพิ่มเติมนะครับส่งรายละเอียดอัตราการผ่อนนะครับบางท่านบอก7ปี7ปี 7,100 ยาวไปนะอยากผ่อน4ปีนะทักมาเดี๋ยวผมคำนวณให้หรือบางท่านบอกพี่มีดาวนะพี่มีดาว150,000 50,000นะครับทักมาได้เดี๋ยวผมคำนวณยอดจัดให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับห้องเครื่องกันบ้างนะให้ดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมมันก่อนนะหัวน็อตไม่มีแกะนะครับไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับทางด้านบนนะแล้วด้านล่างตรงนี้เลยนะเขาเรียกว่าน็อตแก้มนะตาปั๊มต่างๆนะครับสปอตเมนอาร์คนี่น็อตแก้มไม่มีแกะเลยนะครับไม่มีแกะเลยเบ้าโช้คต่างๆสวยๆเดิมๆนะปั๊ม 3L 3R นะครับแล้วก็ตรงนี้นะไฟหน้าแท้เดิมนะของไทยโคอิโตะคานหม้อน้ำนะครับคานหม้อน้ำเดิมๆคันหน้าล่ะคันหน้าโคตรเดิมนะครับคันหน้าคันนี้โคตรเดิมเลยนะครับคันหน้าอยู่สวยสมบูรณ์นะครับไม่มีแกะไม่มีขันไม่มีไขนะสติ๊กเกอร์คำเตือนสติ๊กเกอร์ข้อระวังนะ mark สีต่างๆอยู่ครบๆเลย นะครับ mark สีต่างๆอยู่ครบๆเลยนะครับคันนี้สวยสมบูรณ์ซื้อได้แน่นอนนะครับเอาไปใช้งานต่อคุ้มๆเลยนะครับนี่ตาปั๊มโตโยต้าของฝากระโปรงนะรูระบายอากาศนะครับขึ้นรูปเหล็กต่างๆสวยครบสมบูรณ์นะครับแล้วก็ตรงนี้สติ๊กเกอร์มอกสติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบๆนะครับสนใจอัลติสมือ2สักคันนะครับคันนี้แนะนำเลยซื้อได้นะครับ 419,000 เองฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,100 นะเครื่องยนต์ Dual VVTi 1,600 cc ประหยัดน้ำมันประมาณ 16-17 กิโลต่อลิตรนะครับอยากได้อัลติสมือ2สักคันราคาย่อมเยาผมคัดให้แล้วคันเนี้ย rate 419 ไมล์น้อยที่สุดนะเลขไมล์ 130,000นะครับเฉลี่ยใช้งานต่อวันประมาณวันละ70 กิโลนะครับ Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G ได้ปี 2018 419,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,100 นะครับ สวยสมบูรณ์เช็คให้ละเอียดเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเองแล้วนะครับ อยู่จังหวัดไหนก็จองได้นะ มีไฟแนนซ์ไปจัดถึงบ้านถึงที่ทำงานที่จังหวัดที่พี่ๆอยู่นะครับ สนใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์หรือทักไลน์ 065-951-3374 นะครับ เดี๋ยวผมบริการให้ส่งข้อมูลให้ดูเพิ่มเติมทางไลน์นะครับ ก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ หรือสนใจรุ่นไหนทักไลน์มาได้เลยนะ สนใจรุ่นอื่นก็ได้ หรือสีอื่น ทักไลน์หาผมได้ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ